สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมีนทุกท่าน ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่ สิบสอง ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีมีนก็คือปลา ชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีเนื้อแท้ในการสื่อสารกับอารมณ์ ด้วยความที่ดาวเกตเป็นดาวประจำราศีชาวราศีมีนจึงเป็นผู้ที่ยึดถืออุดมการณ์ที่ชาญฉลาด ชาวราศีมีนนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่อาจต้องใช้ความอดทนในการทดสอบตนเอง ในยามที่พวกเขาพยายามจะช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ของคนอื่น ชาวราศีมีนที่มีความเป็นมิตรมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมักพบว่าตัวเองมักอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายกันมาก ดังนั้นชาวราศีมีนมักเป็นผู้ที่เสียสละ พวกเขามักพอใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับ สวัสดีที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่อาจารย์ได้อัดคลิป ถือว่าเป็นวันที่ดาวพระศุกร์เสวยราชาโชคนะครับ ส่งผลให้กว่า แปด ราศี เก้า ราศีนะครับ ได้รับอิทธิพลในด้านบวก คือจะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วอาจารย์ก็มาตั้งจิตทำคลิปเกี่ยวกับเดือนกรกฎาคมนะครับ ว่าสิ่งดีๆอะไรบ้างที่ทุกท่านจะได้รับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก และเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้ทำขึ้นมาเจาะจงเฉพาะท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ทำขึ้นมาแบบโดยรวม ดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับท่านบ้าง หรือไม่ตรงกับท่านบ้างนะครับ ยังไงขอให้ทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังรับแต่สิ่งดีๆ รับแต่พลังงานบวกไปนะครับ และการจับไพ่ทำนายในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบเพื่อตั้งจิตเพื่อดึงว่าใครนะครับที่ได้เปิดคลิปเข้ามาเพื่อรับชมรับฟังก็ถือว่าเป็นดวงของท่านเลยนะครับ เอาละครับ พลังงานแรกที่อาจารย์จับได้นะครับว่าสิ่งดีๆอะไรที่ท่านจะได้รับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เหมือนจะเป็นพลังงานเกี่ยวกับความรักนะครับ หมายความว่า ท่านที่ เคยห่างเหินกันไปไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่านะครับ อาจมีโอกาสได้หวนกลับมาพบเจอได้หวนกลับมาสร้างสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งนะครับ เหมือนการกลับมาครั้งนี้ของเขาจะกลับมาพร้อมกับความเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ทำให้ทุกท่านนั้น คุยกันแล้วรู้สึกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ท่านแล้วว่าอยากจะรีเทิร์นกลับมาหรือไม่นะครับ ก็ต้องถามหัวใจตัวเองดูให้ดีๆนะครับ และการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่สอง สิ่งดีๆในเรื่องที่สองที่ท่านจะพบเจอนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการงาน การใช้ชีวิต การดำรงชีวิตของท่านนะครับ มันจะมีความ ราบรื่นขึ้น หรือมันจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ความจริงแล้วมันเริ่มดีมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่า ตัวท่านนั้น ยังมีอารมณ์ที่ร้อนรุ่มอยู่ ยังยึดติดกับสิ่งที่เคยล้มเหลว สิ่งที่เคยสูญเสียไป จนมองไม่เห็นสิ่งที่ดีๆ ที่มันเริ่มเกิด ที่มันเริ่มมีเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับ ดังนั้นแล้ว ตอนนี้นะครับ คือลองตั้งจิต พยายามดึงจิตดึงใจตัวเองกลับมานะครับ ให้คิดซะว่าอดีตที่ผ่านมาอะไรที่จบไปแล้ว ที่เสียไปแล้ว ที่พลาดไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันจบๆไปกับอดีตนะครับ อย่าเอามาเก็บมาเก็บมาคิด เพื่อให้ชีวิตตัวเองนั้นต้องจมปลักอีกเลย เพราะว่าท่านนั้นไม่สามารถที่จะไปต่อได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆว่าทำไม คนนั้นถึงโกงเรา ทำไมคนนี้ถึง เราถึงทำดีกับเขามากแค่ไหน เขาถึงไม่เคยที่จะเห็นคุณค่าในตัวเราเลย ทำไมเจ้านายไม่เคยรักเลย หรืออะไรยังไง นี่ก็คือการเขาเรียกว่าต่อว่าตัวเองนะครับ ทำให้แบบชีวิตตัวเองต้องถอยหลัง เป็นการบั่นทอนจิตใจตัวเองลง ดังนั้นแล้วตัวท่านเองนะครับ ควรที่จะให้กำลังใจตัวเองก่อนอันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้คือต้องดึงสติกลับมาก่อน แล้วท่านจะมองเห็นว่าโอเคสิ่งดีๆเนี่ยมันเริ่มเกิด มันเริ่มมีเข้ามาหาท่านแล้วนะ และท้ายที่สุดนะครับ เมื่อท่านค้นพบว่าโอเคชีวิตมันเริ่มเปลี่ยนแปลงจริงๆ มันเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วจริงๆ นั่นแหละท่านจะเริ่มมีความสุข ท่านจะเริ่มยิ้มออก สรุปคือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของการทำงานก็คือมันเริ่มเปลี่ยนดีขึ้นแล้วแต่มันจะไม่ดีแบบก้าวกระโดดนะครับมันก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเป็น step ทีละ step ทีละ step นะครับแต่การันตีได้ว่า ดีแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่ท่านกราบไหว้อยู่ตอนนี้พวกท่านนั้นกำลังหนุนนำกำลังส่งเสริมท่านอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นบูชากราบไหว้ต่อไปนะครับหมั่นอุทิศบุญกุศลให้กับ พวกท่านนะครับเพื่อที่พวกท่านจะได้มีบุญบารมีที่แบบสูงๆขึ้นแล้วมีพละกำลังมาช่วยเราในด้านต่างๆได้ และเรื่องเด่นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็คือสำหรับคนโสดนะครับสำหรับคนโสดย้ำว่า นับ จากนี้ไปนับจากที่ท่านได้รับฟังคลิปนี้ไปนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนที่ถูกใจนะอาจจะมาในช่องทางของการออนไลน์ของการติดต่อคุยกันออนไลน์คุยกันเล่นๆจนกลายมาเป็นเพื่อนกลายมาเป็นเพื่อนได้ทำความรู้จักกันเป็นเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันในระยะยาวจนสานสัมพันธ์มาเป็นคนรักกันได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะ โชคลาภท่านก็มีแล้วตามที่อาจารย์ได้บอกนะจะเป็นโชคใน ในด้านของการทำงานซะมากกว่านะครับหรืออาจจะมีแค่บางท่านนะครับเฉพาะบางท่านนะ ย้ำไม่ใช่ทุกท่านอาจจะ มีโชคใหญ่ในเรื่องของการเสี่ยงนะครับ แต่ว่าก็อย่างงมงายจนแบบทุ่มจนสุดเนื้อสุดตัวนะเพราะว่าดวงของคนเรานั้นน่ะบุญของคนเรานั้นน่ะมีไม่เท่ากันนะครับถึงแม้ว่าจะเกิดราศีเดียวกันนะครับก็ไม่สามารถที่จะแบบร่ำรวยเหมือนกันได้ ดังนั้นแล้วเพื่อความชัวร์นะครับให้บริหารจัดการชีวิตตัวเองให้ดีจะเป็นการดีที่สุด บริหารจัดการในเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับแล้วพยายามประคับประคองไม่ให้ตัวเองต้องเดือดร้อนเพราะว่าสิ่งดีๆมันกำลังเริ่มเข้ามาท่านต้องใช้เวลาในการรับในการเปิดรับสิ่งดีๆนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อสรุปกันนะครับข้อสรุปก็คือว่าสิ่งดีๆสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็คือท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบรัก ส่วนสำหรับคนที่ ห่างเหินกันไปนานยังรักกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะหวนกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ และทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญคือในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนะครับให้ทุกท่านนะครับ ต้องหยุดคิดลบได้แล้วตอนนี้หยุดคือต้องหยุดเลยถ้าอยากรับพลังงานบวกนะครับถ้าอยากได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเร็วที่สุดนะครับใครทำได้เร็วที่สุดก็จะมีโอกาสได้เปิดประตูรับสิ่งดีๆนั้นเร็วที่สุดนะครับการทำนี้ก็คือการหยุดคิดลบ หยุดคิดเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจของตัวเองในอดีตไม่ว่าจะเคยผิดพลาดอะไรมาไม่ว่าจะเคยแบบไปค้ำประกันให้เพื่อนนะครับเอาตังค์ให้เพื่อนยืมแล้วไม่คืนโดนโกงหรืออะไรสารพัดอย่างนะครับมันผ่านมาอย่าไปคิดโทษตัวเองอย่าไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจนะครับให้อยู่กับปัจจุบันแล้วพยายามคิดบวกว่าต่อไปนี้สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาเราแล้วนะครับขอให้พยายามยิ้มเข้าไว้ นะครับสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับที่ได้เปิดรับฟังคลิปนี้นะครับขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะครับห่างไกลจากโควิดนะครับทั้งท่านทั้งครอบครัวและคนรอบข้างนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ